วันนี้เป็นวันแรกครับสำหรับการออกกำลังกายแบบจริงๆจังๆ เพื่อกลับไปวิ่งครับ ตอนนี้เราเริ่มใช้จักรยานนะครับ คันตัวโปรดเลย สี่พันเก้าร้อย บาท ซื้อมาให้ลูกแล้วก็ผมปั่นไปพร้อมๆกัน แต่ก่อนนั้นผมจะนั่งอยู่ข้างหลังครับ นั่งอยู่ข้างหลัง แบบเนี้ย แล้วลูกก็นั่งอยู่ข้างบน แบบนี้ แล้วผมก็ปั่น แล้วก็ไปไหนด้วยกัน อ่า ลูกสาวผมก็ไปพักร้อนนะครับ กลับมาอีกก็คงไม่นานนี้ วันนี้จะไปเที่ยวพัทยา โอ้โห ดีใจเขาด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะปั่นไปได้แรงแค่ไหนนะครับ กับจักรยาน แอล เอ Alpha รุ่นนี้ครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยเดี๋ยวนะครับ ฟืดนี่คือที่สุดของที่สุด แต่ว่าบังเอิญก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นการปั่นจักรยานด้วยมือเดียว แล้วก็กำลังจะ โอ้โห ชนกับรถยนต์ ไม่ใช่ ตอนนี้กำลังลงเนินมาครับ เป็นเนินที่สวยมากที่สุดใน ในชีวิตผม โค้งนึงอ่ะ อ่ะ เรียกง่ายๆดีกว่า เพราะว่าเราลงมาปั๊บเนี่ย เราจะเห็นรั้วบ้านที่สวยมากนะครับ แล้วภายในบ้านก็กำลังสร้างเนาะ ที่สำคัญที่สุดคือ ชิปแล้ว ผมจะคว่ำไหมเนี่ย คนเขาก็เดินอย่างกวนกวนมา เสียงลมก็เต็มที่เลย เอาละสำหรับทริปแรกของเรา ผมไม่บอกนะครับที่ไหน แต่สวยครับ เป็นที่ผมเลือกอยู่แล้วก็ชอบมาก แล้วก็ที่ชอบมากอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าเป็นเรือนหอ แต่ว่าเป็นเรือนหอหลังร้างนะครับ ร้างจากความรัก ตั้งแต่แต่งงานและอยู่เรือนหอเพียงครั้งเดียวนอกนั้นก็ไม่มีอีกเลย เอานั่นเป็นเรื่องจริง แต่ทีนี้เรามาดูเรื่องจริงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ผมจะปั่นขึ้นเนินไหวไหม เอาแล้วครับ นี่นะครับไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เอาแล้วครับ แล้วผมจะหมุนเกียร์ได้ไหมเนี่ย สรุปแล้วคือหยุดก่อนครับ ที่สุดเลยครับ ที่สุดนี่คือผมขึ้นเนินมาได้แล้ว <laughs> คือบังเอิญผมถือกล้องมือขวานะ ปรับเกียร์ไม่ได้ นี่เกียร์ เออนี่ก็เป็นบ้านที่คนอยู่น่ารักมากเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ถ้ามีเสียงหมาเห่ามานั่นหมายถึงว่าอันตรายใกล้เข้ามาแล้ว เป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดสำหรับการปั่นจักรยานคันเล็กๆนิดนึงนะครับ แต่ทางที่ดีก็ปรับอานให้สูงหน่อยก็ดีครับ อาน อานนี้เอาไว้ให้ลูกสาว ก็เลยปั่นเหนื่อยหน่อย ไม่ค่อยสูงครับ เอาละ แสงก็ไม่ค่อยมีเนาะ ก็เย็นแล้วนี่ นี่ครับต้นไผ่ ถ้าฟังเพลงปลิดปลิวเหมือนใบไผ่นี่คงจะดีมากเลยครับ เอาเป็นว่าชีวิตของเราเนี่ยเราอาจจะสบถให้กับตัวเราเองหรือจะบ่นให้กับตัวเราเอง มันก็ดีครับด้วยการที่เราจะได้จำในสิ่งที่เราเจ็บ และที่ผ่านมาเราจะได้ไม่ ไปเจ็บซ้ำ ไปเจ็บซ้ำเจ็บซ้อนอีก คนเรานะครับ ถ้าตราบใดที่เรายังไม่พ้นวิกฤตการณ์ของความเจ็บช้ำ ผมแนะนำให้ ออกจากบ้านสูดอากาศบริสุทธิ์อย่างผมเนี่ยแหละครับ ปั่นจักรยาน ฟื้นฟูสุขภาพกายและก็สุขภาพใจ เอาได้นั่นนั่นนั่น คุณเคยเห็นหมาไหม หรือสุนัข นะครับมันมันงงมาก นี่คือรั้วรั้วรั้ว นี่คือ ต้นยางครับต้นยางเคยเห็นไหม เอาละ ทีนี้เรากำลังจะปั่นไปเที่ยว นี่เป็นที่ที่ผมเคยมีความสุขครับ อ่ะผมว่าทุกคนหรือว่าหลายๆคนดีกว่าบางคนก็แล้วกันอ่ะ บางคนที่มาที่นี่ก็ต้องมีความสุขแล้วนะจริงไหม แต่ใครจะคิดว่าที่แห่งนี้แหละ ที่อาจจะมอบความเศร้าให้กับคนหลายๆคนก็ได้ที่นี่ เป็นที่ที่โด่งดังมากในสมัย เก่าแก่เลยครับเพราะเป็นที่แรกๆของจังหวัด <laughs> เอ้ยยังไม่ถึงนะยังไม่รู้คืออะไร ไม่ใช่คนคนนี้นะครับ คนนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ป้ายหลุดไปแล้วก็ไม่ใช่นะ เห็นป้ายลิบๆด้วยไหมครับ ที่นี่คือที่ที่ เราเรียกกันว่าหลังค่าย และที่นี่คือ บังกะโลบุษราคัมครับ เฮ้ยชีวิตของเราก็แค่นี้แหละครับ ท้ายที่สุดแล้ว สู้เรามีบ้าน ที่น่ารัก แบบนี้ หรือ แบบนี้ใหญ่มาหน่อยนึง เพื่อที่เราจะอยู่กันเป็นครอบครัวดีกว่าที่อยู่กันตามซอกตึกหรือโรงแรม หรือม่านรูด จริงไหมครับ นี่ เราผ่านชีวิตกันมาแล้ว เราก็เห็นอะไรหลายๆอย่างมาแล้วล่ะ ทีนี้ ค่อยๆไปนะ โอ้โห จะลงเนินทั้งทีนี่สงสัยคงจะยากนิดนึงครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงลมหรือเสียงผมนะ แต่ที่นี่ก็เป็นที่ที่หนึ่งที่ คนมักจะเช่าบ้านอยู่กัน เพื่อประกอบอาชีพทำมาหากินนะครับ นี่ครับ บ้านสวยๆแล้วก็บ้านดีๆถนนกว้างๆ ความสุขของการมีชีวิตคู่ ก็คือความรักที่จริงใจต่อกัน วันนี้ผมเลยอยากจะปั่นจักรยานแล้วก็สบถบ่นในเรื่องของความรักสักนิดหนึ่งว่า ขอให้จริงใจต่อกันครับ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ ถ้าใจเรามีกันและกัน ผมจะเป็นคนทะเลนทะลึ่งนิดนึงนะครับ ก็ถ้ามีสาวสวยๆเมื่อกี้มีสาวสวยๆคนหนึ่งผ่านไปแต่ไม่ได้เปิดกล้อง เอาเป็นว่ามาเสี่ยงลุ้นลงเนินกันดีกว่าครับ อันนี้เป็นบ้านพักเพิ่งซ่อม คงจะเปิดให้เช่า เอาเป็นว่าเราเสี่ยงตายกันนิดนึงครับเพราะเนื่องจากผมขี่โมจักรยานคันเดียว เอ้ยมือเดียว <laughs> จักรยานสองคันขี่ได้ไงเนาะ เอาละครับ ทีนี้ก็มาบ้านเพื่อนผมละ น่ <coughs> คงจะอยู่ แต่ผมไม่ได้แวะนะ <coughs> ที่นี่เป็นสะพานที่มีคนนิยมตกปลามากๆเลยครับ ทำเลดีเห็นปะก็ไม่รู้ <sighs> แล้วเราก็ค่อยๆดูนะครับ นี่เขาเรียกว่านกนางแอ่นอ่าเขาเรียกว่าตึกที่เลี้ยงนกนางแอ่นครับ ไม่ใช่นกนางนวลนะครับ นางนวลนั้นไม่มีผลิตแล้ว <coughs> นี่ครับก็เป็นอีกที่ที่หนึ่งที่อยากจะบอกว่าคนทุกคนเขาก็มาใช้ชีวิต ล้างรถบ้าง แล้วก็